ทีนี้พอพูดเรื่อง
ค่ะ
มาตรการการเยียวยา
ค่ะ
มาตรการที่มีการเตรียมการให้กับการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่ประสบภัยในครั้งนี้ เรื่องราวทั้งหมดต้องไปพูดคุยกับทางคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับท่านเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะ มาอธิบายในเรื่องนี้
ค่ะ
เป็นอย่างดีนะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีครับพี่เหน่งครับสวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่โต้งครับเช้าวันนี้บรรยากาศน่าจะสดใสและสถานการณ์ในหลายจุดเท่าที่เราตรวจสอบตอนนี้เริ่มจะคลี่คลายบ้างแล้วอย่างเช่นสตูลเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ประชาชนหลายพื้นที่ก็สามารถกลับเข้าบ้านเรือนได้ทางการทางรัฐบาลเองมีการเตรียมการจัดการเจ้าหน้าที่หรือมาตรการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
คือก็ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมมันก็มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดจังหวัดเนาะแต่แต่ก็ที่ที่หนักที่สุดก็สงขลา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับสตูลสตูลก็มีความน่าเป็นห่วงสตูลสตูลเนี่ยคลี่คลายได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับกับทุกท่านนะ
ครับ
ค่ะ
ครับในส่วนของสงขลาเนี่ยนะครับเราก็ต้องก็ต้องเรียนว่าเราก็ต้องแสดงความเสียใจที่ยัง คือตอนนี้เราก็กำลังรวบรวมเนาะมีก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
หลักร้อยนะครับตัวเลขถึง
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็หลักร้อยไปแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวลองดูรายงานถึงตอนสายๆเนี่ยว่าจะมีว่าจะมีเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เท่าที่มีข้อมูลเนี่ยก็น่าจะเกือบเกือบสองร้อย
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ รัฐบาลก็จะ เร่งนะครับช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวให้รวดเร็วแล้วก็ดีที่สุดนะครับก็จริงๆเท่าไหร่ก็การช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยเท่าไหร่ก็คงไม่ ไม่คุ้มค่ากับความเสียใจของท่านหรอก
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็แสดงถึงความเสียใจเนาะและอยากจะแบ่งเบาภาระท่าน นอกจากนั้นนะครับจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการต้องมาฟื้นฟู
ค่ะ
ครับ
นะครับในส่วนของพื้นที่ท่านนายกก็ได้มีการสั่งการให้มีการระดมกำลังกัน นะครับระดมกำลังไม่ว่าจะเป็นทุกหน่วยหน่วยหน่วยทหารนะครับหน่วยอสลงไปในพื้นที่วันนี้เนี่ยเราก็จะนำเสนอแผนระบายน้ำเนื่องจากว่าพื้นที่ของหาดใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นแอ่งกระทะ
ค่ะ
นะครับทางทางสทนชเนี่ยก็ได้เอาภาพดาวเทียมประกอบกับของจิสด้านะครับดูระบบน้ำแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีจะมีการนำเสนอให้ให้ท่านได้เห็นภาพซึ่ง
ครับ
อืม
การระบายน้ำออกไปเนี่ยมันก็อาจจะมีกระทบกับบ้านเรือนเส้นทางจราจรอะไรอย่างนี้บ้างก็จะได้เฝ้าระวังเตรียมเอาไว้
ค่ะ
นะครับจะต้องมีแผนกที่ไปเคลียร์รถ ที่อยู่ตามถนนเนี่ยนะครับว่ารถเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงไหนจะทำอย่างไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ อ่าสิ่งของทรัพย์สินมันคงมันคงเสียหายไปหมดแล้วนะครับแต่มันก็ต้องมีการป้องกันระวังในเรื่องของมิจฉาชีพ
ครับ
ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของรถยนต์รถราที่เสียหายไปเนี่ยท่านนายกก็ได้สั่งการให้คปภ.
ค่ะ
ครับ
ได้มีการไปพูดคุยกันกับ
อา
บริษัทประกันนะครับว่าขอให้ในเรื่องของการชดเชยเนี่ยอย่าเป็นไปด้วยความยากลำบากนัก
ค่ะ อืม
อืม
อย่าเป็นไปด้วยความยากลำบากนักคือเดิมทีเนี่ยเวลาจะไปทำเคลมประกันทำอะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้เอกสารอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับท่านนายกก็คุยกันว่า เอาแค่รูปถ่ายได้ไหม
อา
อืม
เอาแค่รูปถ่ายได้ไหมส่งไปก็ขอให้เคลมได้ง่ายๆเลย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์นะครับรถรถที่เป็นเครื่องยนต์เป็นเกณฑ์ไหนรถที่เป็นเครื่องไฟฟ้า
อืม ค่ะ
ครับ
เออเป็นเป็นเกณฑ์ไหนเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาอยู่ ทีนี้ในส่วนของเรื่องประกัน ในช่วงระหว่างน้ำท่วมเนี่ยนะครับถ้าเกิดบังเอิญประกันใครขาดเนาะใน
ครับ
ค่ะ
ช่วงระหว่างน้ำท่วมหรือว่ายังไม่มีเงินไปต่อประกันใหม่เนี่ย
อา ค่ะ
เขาก็จะ ผ่อนผันเบี้ยประกันให้นะครับก็ยังคงคุ้มครองออกไปเก้าสิบวัน
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าภายในเก้าสิบวันยังไม่สามารถไปชำระเบี้ยประกันได้นะครับเขาก็จะก็ขอต่อได้อีกเก้าสิบวัน
อา
นะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือในส่วนของของรถยนต์
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับท่าน
ครับ
ท่านนายกก็ยังได้มีการสั่งการนอกจากเงินอุดหนุนเยียวยาแล้วเนี่ยก็จะมีเงินทำค่าทำความสะอาดบ้าน
ครับ
อีกเข้าใจว่าน่าจะครัวเรือนละหมื่น
อืม
นะครับให้ท่านไป
ค่ะ
ไปเตรียมในการทำความสะอาดบ้านแล้วก็
อา
จะมี ระบบพักชำระหนี้
ค่ะ
นะครับระบบพักชำระหนี้ทุกประเภทหนี้รถหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตนะครับแล้วก็ในช่วงระหว่างพักชำระเนี่ยท่านก็จะไม่
อา ค่ะ
ไม่ไม่โดนประวัติเรื่องเกี่ยวกับ เครดิตบูโร
อืมค่ะ
นะครับตรงนี้รัฐบาลก็จะช่วยด้วยกันแล้วก็ในกรณีที่ ต้องท่านต้องการใช้เงินหมุนเวียน
อืม
ในการมาฟื้นฟูกิจการในการมาจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้ที่ท่านที่มีวงเงินอยู่แล้วนะครับก็ขอให้เราก็ได้ขอให้สถาบันการเงินเนี่ยได้อนุมัติวงเงินให้เพิ่ม
ค่ะ
ครับ
เติมนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ จะมารับผิดชอบในส่วนดอกเบี้ยนี้ให้
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีด้วย
ครับ
นะครับก็ก็ยังมีอีกหลายมาตรการครับที่จะทยอยออกมาครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ในฐานะโฆษกรัฐบาลครับพี่โต้งครับ อยากให้ท่านยืนยันถึงท่าทีและความตั้งใจของ ทั้งรัฐบาลในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือและเยียวยาฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบภัยในครั้งนี้ครับ
คืออย่างที่ได้เรียนไปเมื่อวานนะครับว่าในการ ในการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยมัน มันต้องสู้กันยาว
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คือมันต้องมีการทั้งช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มีฟื้นฟูเยียวยาเนี่ย รัฐบาลก็ต้องเร่งทำเต็มที่เพื่อให้ชีวิตท่านกลับมาเป็นปกติได้เร็วที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะ
เพื่อให้ธุรกิจของท่านเนี่ยสามารถดำเนินการต่อได้
ครับ
เพื่อให้การงานของท่านเนี่ยสามารถกลับมาทำได้ตามปกติที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเราได้มีการเตรียมการเรื่องเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าพอสมควรนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่น้ำยังขึ้นอยู่นะครับ
อืม อืม
เราก็ทราบว่าเรื่องเรื่องของการฟื้นฟูนี่แหละ
ค่ะ
จะเป็นสิ่งที่อ่าถ้าทำช้าก็จะก็จะยิ่งเป็นผลเสียครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ท่านโฆษกครับ ในช่วงของการทำงานเราก็เข้าใจกันดีนะครับ ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมักจะมีเสียง เสียงกระทบกระทั่งกระแทกกระแสอะไรมาตลอดในเรื่องของการทำงาน เอาละผมจะไม่ถามท่านโฆษกว่า ประเด็นเนี่ยดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้มีอะไรบ้าง
อืม อืม
แต่ท่านโฆษกมี มีความอยากจะชี้แจงประเด็นไหนบ้างไหมครับ ตอนนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันใน สาธารณะในขณะนี้ในเรื่องข่าวการสื่อสาร
คือ คือหน้าที่หน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเสนอข่าวที่เป็นข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อมีเมื่อมี fake news ต่างๆเนี่ย นะครับ เมื่อรัฐบาลออกมาชี้แจงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลมีความประสงค์จะบิดเบือน
อืม
ครับ
หรือไป
ค่ะ
ไปสร้างข้อเท็จมากลบข้อจริงไม่ใช่
ครับ
นะครับ แต่เรามีหน้าที่เสนอตามข้อเท็จจริง ผมผมขออนุญาตยกตัวอย่างกรณีกรณีการรายงานผู้เสียชีวิต
ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งณวัน วันพุธเนี่ยนะครับมีณคืนวันอังคารเนี่ยมี
ครับ
ค่ะ
รายงานมาว่ามีศพนอนกองอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อืมครับ
แปดสิบศพร้อยศพนะครับ
ครับ
ข้อมูลที่รัฐบาลได้มาเนี่ยวันในวันพุธ
อืม
นะครับ ก็ไม่ได้ถึงไม่ได้มีจำนวนมากถึงขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็ได้ชี้แจงไปเราก็ได้ชี้แจงไปว่าผู้เสียชีวิตที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมีกรณีใดบ้าง คือโดยปกติเนี่ยในสถานพยาบาลในโรงพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยก็จะมีผู้ไปรักษาจำนวนมาก
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีผู้เสียชีวิต อยู่จำนวนหนึ่งอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ในแต่ละ
อืม
ซึ่งผู้
วันครับ
ใช่ในแต่ละวัน
ค่ะ อืม
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เป็นผู้เสียชีวิตที่สะสมมาตั้งแต่ก่อนน้ำท่วม
ครับ
ค่ะ
การเสียชีวิตที่ที่อยู่ในโรงพยาบาลณขณะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการเสียชีวิตจากจากน้ำท่วม
ครับ
นะครับไม่ได้เสียชีวิตจากน้ำท่วมเราก็รายงานไปตามนั้น
ค่ะ
อืม
เราก็รายงานไปว่าผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมวันนั้นเนี่ยที่สงขลาเนี่ยมีอยู่หกราย
อา
ครับ
อันนี้คือข้อมูลณวันพุธ
ค่ะ อืม
นะครับ
ใช่ครับ
ต่อมาเนี่ยพอมาถึงวันพฤหัสตอนเช้าเนี่ยก่อนที่จะมีการรายงานมันก็ยังเป็นข้อมูลของวันพุธอยู่
ค่ะ
แต่พอแต่พอไปสื่อสารกับหน้างาน
อืม
ปรากฏว่าหน้างานบอกโอ้ยเห็นเยอะกว่านั้นที่
ค่ะ
อืม
รัฐบาลบอกมาเนี่ยรัฐบาลโกหกไม่ได้เป็นเช่นนั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ข้อมูลที่รัฐบาลจะชี้แจงได้เนี่ยคือมันต้องเป็นข้อมูลที่รับการยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างเมื่อวานนี้ตอนบ่ายเราก็แถลงว่าอ่าเราพบผู้เสียชีวิตแล้วนะทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้มีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ยแปดสิบ แปดสิบห้าราย
ค่ะ
อืม
นะครับแปดสิบห้ารายอันนี้เป็นข้อมูลของเมื่อวานณเวลาบ่ายสอง
ค่ะ
ครับ
แล้วเรามาแถลงบ่ายสี่
อา
นะครับอันนี้คือที่ณโรงพยาบาลมอ
ค่ะ
ตอนเย็น
ครับ
ค่ะ
หกโมงนะครับที่สถานีตำรวจภูธรเนาะเขาก็มีการรายงานว่ามีพบอีก หนึ่งร้อยสี่ราย
อา
ครับ
นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเลขไม่ตรงกัน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ตัวเลขเนี่ยจะต้องถูกนำมารวมกันเพราะร่างทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกเก็บรักษาไว้เพื่อตรวจอัตลักษณ์เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลมอดังนั้นพอมาถึงวันนี้ท่านถ้าท่านฟังรายงานท่านก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เห็นว่าพอมาถึงวันนี้ก็จะมีเกือบสองร้อยรายแล้วนะครับอาอาจจะเกินอาจจะเกินสองร้อยรายด้วยจากทุกแหล่งนะครับก็จะการรายงานข้อมูลก็จะเป็นเช่นนี้นะ
ค่ะ อา อืมค่ะ
ครับ
ครับแต่พอแต่พอมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนก็จะเข้าใจว่ารัฐบาลบอกว่าคนตายหกคนคนตายหกคนไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับแต่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ข้อมูลเนี่ย ระยะเวลาที่นำในการนำเสนอข้อมูลเนี่ยมาไม่พร้อมกันครับ
ครับ
อืม
อันนี้เข้าใจได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะสื่อโซ
นะ
ครับ
เชียลบ้านเราทุกวันนี้มันเร็วนะครับ
ค่ะ
ในระหว่างการเดินทางของข้อมูลการรายงานการที่จะประมวลข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับ
อืม ค่ะ
สุดท้ายท่านโฆษกอยากจะ มีข้อ ใดที่อยากจะพูดถึงกับประชาชนในช่วงนี้ไหมครับ สถานการณ์นี้
ก็สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับรัฐบาลก็ขอแสดงความเสียใจ นะครับกับทุกการสูญเสีย นะครับแล้วก็รัฐบาลก็ ให้สัญญานะครับว่าจะคลี่คลายปัญหานี้ให้ให้เร็วที่สุดนะครับท่านนายกมีความมีความห่วงใยมากวันนี้ท่านนายกก็เดินทางไปที่
ค่ะ
หาดใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับเพื่อจะไปไปดูสถานการณ์ในการเยียวยาฟื้นฟูนะครับว่าว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเพื่อที่เราจะได้นำมาแก้ไขครับ
ค่ะ อา